สวัสดีครับผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ ดั้มซิ่งครับผม ห่างหายกันไปนานครับสำหรับคลิปไม่ได้อัปเดตกันเลย วันนี้ยังมาติดตามการทำงานของทีมงานดงทรัพย์เจริญครับผม กับภารกิจหน้างานโคกหนองนาพื้นที่5ไร่ครับอยู่ที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับผม อันนี้จะเป็นวันที่7แล้วครับในการทำงาน เดี๋ยวนี้ช่างมิตรกำลัง เก็บงานครับ บ่อรูปหัวใจ เหลี่ยมคมๆเลยครับ คาดว่าอีกประมาณสัก2 วันแล้วเสร็จครับ ยังอยู่กับช่างมิตรครับมิเชลน้อย101ครับผม control เจ้าโกเบโก้ Mark Ten ครับ 6,600 กว่าชั่วโมง700 ชั่วโมงแล้ว เหลือ PM อีก1รอบ ก็จะต้องดูแลตัวเองนะฮะ เก็บงานเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้สำหรับช่างมิตร เป็นโคกหนองนาพื้นที่5ไร่ครับ เหลี่ยมมุมคมๆนี่ช่างมิตรจัดให้ครับ อันนี้ก็ไล่เก็บ slope พวก ขอบบ่อฮะ แล้วก็เหลือตรงโคกปลูกบ้านตรงนี้ที่ต้องได้เกลี่ยลง เก็บงานอีกวันหรือ2 วันก็น่าจะแล้วเสร็จครับผม พาดูมุมสวยๆฮะ กับฝีมือช่างมิตรมิเชลน้อย101อันนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วครับช่างมิตรยัง เก็บงานอยู่ บรรยากาศร้อนอบอ้าวครับ40 กว่าองศา ช่างมิตรไม่จอดกันเลยทีเดียว ลงมาก็ร้อนนะ บ่อลูกใหญ่พอสมควรนะ บรรยากาศร้อนอบอ้าวฮะ ฝุ่นนี่ตลบเลย ช่างมิตรก็พยายาม เกลี่ยดินนะให้เสมอ สายตานี่แน่นอนนะสำหรับช่างมิตร งานต่อไปเราอยู่ที่ น่าจะเป็นอุดรธานีกุดจับ เดี๋ยวต้องดูคิวอีกทีว่าเราจะไปที่กุดจับหรือนครราชสีมาก่อน เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคมเป็นคมนะสำหรับช่างมิตร แห้งๆอย่างนี้ก็เสียงโซ่เสียดสีก็ เสียงดังหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆครับสำหรับสระ บ่อรูปหัวใจ เป็นบ่อฟรีฟอร์มครับ ขนาดพื้นที่ประมาณเกือบ2 งานนะ เป็นบ่อขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางพื้นที่เลย นี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถครับ ที่จอดรถ อันนี้ก็จะเป็นเกาะมีคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ อันนี้จะมีเกาะอยู่ประมาณ4เกาะครับอยู่มุมตรงโน้น แล้วก็มุมนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นแล้วก็ ตรงหัวมุมเลยครับ จะมีแปลงนานิดนึง นี่ครับ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมครับสำหรับช่างมิตร นี่ก็จะขึ้นไปทอยดิน เพื่อจะไล่เกลี่ยตรงที่มันต่ำฝั่งโน้นฮะ ลงไปวันนี้ก็จะเป็นโคกปลูกบ้านอีกหลังหนึ่งฮะ แปลงนี้จะมีโคกปลูกบ้าน2หลัง เพราะว่าด้านหลังจะเป็นสวนยาง